ធីចែកល្ពៅព្រីមកនេះចែកល្ពៅ
បាទចែកជុំព្រីបាទ
อ้าวไหนบอกอยู่กันได้ไงครับล่าสุดกระทรวงเกษตรของเขมรได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเปิดด่านสักทีเพราะสินค้าทางการเกษตรของเขมรเนี่ยมันเน่าเสียหายเน่านอนกันจนหมดแล้วโอ้ my god ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันเป็นอย่างมากซึ่งเรื่องราวมันจะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแบบเต็มๆต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าประมาณสัก สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นเกี่ยวกับด่านฝั่งไทยนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยสื่อไทยไม่ค่อยรายงานข่าวสักเท่าไหร่นะเป็นสื่อของเขมรซะเป็นส่วนใหญ่ที่รายงานข่าวนี้ เขาบอกว่ามันมีด่านที่ฝั่งไทยเนี่ยแต่ว่าไม่ระบุว่าตรงไหนนะครับเขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆกับพระตะบองด่านนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็ปิดโดยไม่ทราบสาเหตุและมันก็เลยทำให้สินค้าทางการเกษตรของเขมรนั้นไม่สามารถที่จะส่งออกไปขายที่ประเทศไทยได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกผักผลไม้ซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือสินค้าทางการเกษตรนั่นแหละแต่ที่มันเสียหายหนักที่สุดก็คือฟักทองเพราะฟักทองเนี่ยมากันเป็นรถสิบล้อต่อแถวกันหลายสิบคันเลยนะครับเพื่อที่จะรอส่งไปขายที่ไทย เพียงแต่รอแล้วรอเล่ารอเท่าไหร่ด่านก็ไม่เปิดสักทีนะครับจนสุดท้ายเลยทำให้สินค้าเหล่านั้นเนี่ยมันค่อยๆเน่าค่อยๆเสียจนสุดท้ายจำเป็นจะต้องแจกฟรีให้กับประชาชนคนเขมรแถวนั้นได้เอาไปรับประทานกันซึ่งมันก็ยังดีกว่าที่จะปล่อยให้มันเน่าให้มันเสียแล้วมันก็มีคนที่เป็นอินฟูของเขมรเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าแล้วทำไมเราจะต้องไปง้อประเทศไทยด้วยล่ะทำไมเราถึงไม่เอาไปขายที่ประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนามประเทศลาวหรือว่าขายในประเทศกันเองก็ได้นี่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับที่นาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าตอนนี้สินค้าทางการเกษตรมันล้นตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามหรือว่าเป็นที่ลาวพวกเขาก็ไม่น่าจะเอาสินค้าของเขมรเนี่ยเข้าไปขายแล้วถ้าหากจะขนกลับไปเนี่ยก็คงจะต้องเสียค่าน้ำมันซึ่งมันจะไม่คุ้มเสียสู้แจกให้มันหมดหมดแล้วก็วิ่งรถเปล่าน่าจะไม่ขาดทุนมากจนเกินไปและนี่แหละที่เป็นดราม่าช้ำๆเพราะคนเขมรหลายต่อหลายคนไม่พอใจเป็นอย่างมากว่าทำไมประเทศไทยนั่นถึงปิดด่านทำไมถึงชอบสร้างความเดือดร้อนให้กับคนเขมรทั้งๆที่เราเนี่ยอุตส่าห์เอาของไปขายให้กับคนไทยในราคาถูกๆเพื่อเดี๋ยวคนไทยจะเอาสินค้าของเราไปขายต่อในราคาแพง แต่ทำไมอยู่ดีๆต้องทำกับเราแบบนี้ด้วยแล้วก็มีการออกมาเรียกร้องให้ปิดด่านเหมือนกันนะครับเพราะไหนๆไทยก็ปิดเขมรเราก็ควรจะปิดบ้างไม่ใช่พอเขาปิดเราก็ไม่ปิดสินค้าของพวกเขายังคงสามารถขนเข้ามาขายในกัมพูชาได้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งล่าสุดนะครับทางกระทรวงทางการเกษตรของเขมรได้มีการออกมาแถลงข่าวใหญ่โตเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้เขาได้ทำการส่งจดหมายไปถึงรัฐบาลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอยากให้รัฐบาลไทยช่วยเปิดด่านเป็นการด่วนเนื่องจากสินค้าทางการเกษตรของเขมรมันกำลังจะเสียหาย เพราะไม่สามารถส่งขายไปที่ประเทศไทยได้ซึ่งเป็นตลาดหลักของกัมพูชาแล้วก็มีการให้คำมั่นสัญญาด้วยนะครับว่าถ้าหากเปิดด่านเนี่ยเดี๋ยวได้หลังจากนี้สินค้าของกัมพูชาจะมีแต่สินค้าที่เสียภาษีถูกต้องจะไม่ให้สินค้าที่ผิดกฎหมายหรือว่าการลักลอบขนสินค้าทะลักเข้าไปที่ประเทศไทย ซึ่งก็คือพยายามจะกวดขันไม่ให้ของผิดกฎหมายหรือว่าสินค้าผิดกฎหมายเนี่ยมันทะลักเข้าไทยเหมือนในก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือประมาณว่าถ้าไทยเปิดด่านรับสินค้าของเขมรเนี่ยคนเขมรยินดีที่จะกวดขันเกี่ยวกับเรื่องสินค้าผิดกฎหมายที่จะทะลักเข้าไทยแม่แล้วทำไมก่อนหน้านี้พวกมึงไม่กวดขันกันก่อนวะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาทราบว่าตอนนี้เนี่ยคนเขมรเดือดร้อนกันมากโดยเฉพาะเกษตรกรไม่สามารถที่จะส่งสินค้ามาขายที่ประเทศไทยได้แล้วจำเป็นจะต้องให้กระทรวงเกษตรเนี่ยอ้อนวอนขอให้ประเทศไทยนั้นเปิดด่านพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าปัญหาของเราที่ทำให้พวกเขานั้นปิดด่านก็คือการส่งออกสินค้าผิดกฎหมายไปที่ประเทศเขา หลังจากนี้ถ้าเรากวดขันไม่ให้สินค้าผิดกฎหมายของเราเข้าไปที่ประเทศของเขามีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะเปิดด่านให้กับเราอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราพยายามที่จะส่งออกไปที่ประเทศเขาแต่เขากลับปิดด่านจริงๆเราควรที่จะควบคุมการนำเข้าสินค้าของประเทศไทยบ้างนะเพื่อเป็นการตอบโต้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมคนใหญ่คนโตของเขมรต้องรอให้ปัญหามันเกิดก่อนเราค่อยมาแก้แบบนี้สินค้าทางการเกษตรมันก็เน่าก็เสียหมดนะสิคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะมีการแบนการนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นเวียดนามและประเทศไทยเพื่อที่ให้คนเขมรภายในประเทศนั้นบริโภคของเขมรด้วยกันเองมันเป็นการแก้ปัญหาที่น่าจะดีกว่าการส่งออกเพราะเราควรที่จะพึ่งพาตัวเราเองก่อนไม่ควรจะไปพึ่งพาต่างชาติเพราะไม่งั้นพวกเขาก็จะมีแต่กดราคาให้มันต่ำลงไปมากกว่านี้นะสิถ้าหากเราง้อเขาแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรากัมพูชาเองเราควรที่จะมีการสนับสนุนให้สร้างโรงงานแปรรูปภายในประเทศเพื่อเอาไว้ช่วยเกษตรกรภายในประเทศไม่ให้โดนกดราคาไปมากกว่านี้หรือป้องกันการปิดด่านแบบนี้ในอนาคตลองคิดดูสิถ้าเราไม่แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเราเองอนาคตก็จะต้องมาลุ้นว่าพวกเขาจะเปิดด่านเมื่อไหร่จะปิดด่านเมื่อไหร่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้สินค้าทางการเกษตรมันล้นตลาดมากๆรัฐบาลก็ดันรับของเวียดนามเข้ามาอีก พื้นที่ของสินค้าทางการเกษตรด้วยกันเองก็โดนแย่งทางที่ดีเราควรปิดรับสินค้าจากเวียดนามก่อนเพื่อไม่ให้สินค้ามันล้นตลาดไปมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมเราถึงไม่ขายกันเองเฉพาะภายในประเทศคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลจะต้องคิดเร็วทำเร็วต้องใช้แนวคิดเดียวกับอเมริกาแบบเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ต้องพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศให้ดี ให้คนในประเทศนั้นสนับสนุนสินค้าภายในประเทศเพราะถ้าหากเราส่งสินค้าไปขายที่ประเทศไทยพวกเขานั้นเป็นพวกชอบเอารัดเอาเปรียบชอบกดราคาเราให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอาไปขายต่อในราคาที่สูงซึ่งมันเป็นแบบนี้อยู่เป็นประจำเราต่างก็รู้แต่เราไม่สามารถจะทำอะไรได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขมรเราควรที่จะตั้งโรงงานแปรรูปอาหารด้วยตัวเองเพื่อที่จะส่งเสริมคนเขมรด้วยกันเองนั้นให้ร่ำให้รวยบ้างไม่ใช่ให้แต่คนไทยนั้นร่ำรวย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วถ้าอนาคตประเทศไทยไม่รับสินค้าของเขมรไปตลอดล่ะเราจะมีวิธีแก้ยังไงทางที่ดีช่วงนี้เราควรที่จะเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาในแบบระยะยาวคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้ารัฐบาลยังหาตลาดใหม่ให้กับคนเขมรไม่ได้เราก็คงจะต้องเจอกับปัญหาแบบนี้ไปตลอดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็ไม่ต้องไปส่งออกเอาไว้ขายในประเทศนี่แหละดูซิว่าอนาคตประเทศไทยพวกเขาจะมีผักอะไรกินกันหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเหมือนเดิมเมื่อไหร่ปัญหานี้จะแก้ได้สักทีประเทศอื่นพวกเขาส่งสินค้ามาขายที่กัมพูชาได้ตามปกติแต่กัมพูชาไม่สามารถที่จะส่งสินค้าไปขายที่อื่นได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขานำสินค้าของเขาเข้ามาขายที่นี่ได้แต่เรากลับเอาสินค้าของเราไปขายที่บ้านเขาไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารัฐบาลควรยกเลิกนำผักและผลไม้จากต่างประเทศเข้ามาขายเพราะสินค้าภายในประเทศมันก็มากเพียงพอแล้วคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆเราควรที่จะแปรรูปสินค้าของเราเองฟักทองสามารถนำมาทำเป็นอะไรหลายๆอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นขนมเค้กเป็นเครื่องดื่มเป็นขนม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่มีความคิดที่จะสร้างโรงงานในการแปรรูปสินค้าภายในประเทศเลยหรือไงมัวแต่จะให้คนอื่นเขาช่วยเหลืออยู่นั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหวังว่ากระทรวงเกษตรจะทำสำเร็จเพื่อสามารถส่งสินค้าไปขายที่ต่างประเทศได้เพราะไม่งั้นเกษตรกรคงจะต้องเดือดร้อนกันเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าควรที่จะมีการระมัดระวังการกดราคาจากต่างประเทศด้วยเพราะถ้าพวกเขารู้ว่าสินค้าของเรานั้นมันมีมากจนล้นตลาดพวกเขาก็จะยิ่งกดราคาให้มันต่ำไปมากกว่านี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสรุปแล้วประเทศไทยคือลมหายใจของกัมพูชาใช่ไหมทำไมเราจะต้องอาศัยเขาในการระบายสินค้าด้วยไหนบอกว่าประเทศเรากำลังเจริญก้าวหน้ากำลังจะพัฒนาเราจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยเรื่องแค่นี้จำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศเหรอแล้วอนาคตเราจะหวังอะไรได้จากพวกคุณคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเราพึ่งตัวเองไม่ได้เราก็ต้องพึ่งพาต่างชาติแบบนี้ตลอดไปคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตระกูลฮุนปกครองประเทศมาสี่สิบกว่าปีแต่ยังคงมีปัญหาแบบนี้อยู่อีกแล้วจะอยู่อีกกี่ปีปัญหานี้ถึงจะถูกแก้ไขอ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสวดกันยับเลยนะครับว่าทำไมถึงต้องง้อให้ทางฝั่งไทยเนี่ยเปิดด่านนะครับเราควรที่จะมีโรงงานแปรรูปมีโรงงานรีไซเคิลสินค้าของเราด้วยตัวเองนะครับเราไม่ควรจะต้องไปง้อประเทศอื่นๆซึ่งก็น่าจะหมายถึงประเทศไทยเรานี่แหละซึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับนะก็สงสัยเหลือเกินนะแล้วก่อนหน้านี้คนเขมรก็บอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าอยากให้รัฐบาลเขมรเนี่ยปิดด่านไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับประเทศไทยแต่ดูสิครับพอไทยเราเนี่ยปิดด่านขึ้นไปจริงๆก็ถึงกับต้องโอดครวญ เรียกร้องให้ไทยเนี่ยรีบเปิดด่านสักทีไม่งั้นสินค้าทางการเกษตรของเขมรก็จะเน่าเสียนะครับซึ่งเอาตรงๆเรื่องนี้เนี่ยในความเป็นจริงนะก็ไม่อยากให้เปิดด่านนะแต่ถ้าต้องเปิดจริงๆเนี่ยก็ขอให้พ่อค้าแม่ค้าแถวๆนั้นเนี่ยกดราคาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้กันแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยกัมพูชานั้นสินค้าทางการเกษตรล้นตลาดนะครับถ้าหากเราบอกว่าถ้าไม่ลดราคาเราก็จะไม่ซื้อรับรองว่าพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกยังไงก็คงจะต้องขายให้เราในราคาถูกๆอย่างแน่นอนนะจ๊ะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นะทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละหนึ่งถึงสองคอมเมนต์ด้วย ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับมันก็หมดเวลาของน้าแล้วก็ขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ